วัดระดับความโหดร้ายในตัวคุณจากดอกกุหลาบ มาวัดความโหดร้ายในตัวคุณกันค่ะ ว่าลึกๆแล้วคุณมีความโหดร้ายอยู่ในระดับไหนกัน โดยคุณจะต้องเลือกคำตอบจากคำถาม เกี่ยวกับดอกกุหลาบที่คุณได้รับเป็นของขวัญวันเกิด ตอนนี้เริ่มจะเหี่ยวเฉาแล้ว คุณจะทำอย่างไรกับดอกกุหลาบ ข้อ A เอาไปทิ้ง ข้อ B ลองใส่ธาตุอาหารสำหรับพืชลงในแจกัน ข้อ C เอากลีบกุหลาบไปโปรยในอ่างอาบน้ำ ข้อ D ปล่อยทิ้งไว้แบบนั้น ดอกกุหลาบที่เหี่ยวเฉาเป็นตัวแทนของคนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์คับขัน สิ่งที่คุณกำลังจะทำต่อดอกกุหลาบจะบ่งบอกถึงวิธีการช่วยเหลือของคุณ ข้อ A เอาไปทิ้ง ระดับความโหดร้าย 70% คนที่เอาดอกกุหลาบไปทิ้งได้อย่างง่ายดาย เป็นคนประเภทที่ว่าหากต้องอยู่กับคนที่ไม่มีข้อดี หรือคบค้าสมาคมด้วยแล้ว พิจารณาแล้วว่าไม่รอด ไม่รุ่ง ก็จะพยายามไม่ยุ่งเกี่ยวด้วย เรียกได้ว่ามีระดับความโหดร้ายที่ค่อนข้างสูง หากมองดูเผินๆแล้ว คุณก็ดูอ่อนโยน มีเมตตา แต่ความจริงแล้วก็แอบเห็นแก่ตัว ทำให้มีคนจำนวนไม่น้อย รู้สึกว่าทั้งๆที่เปิดใจแล้ว แต่ก็ยังโดนหักหลัง ลองมีน้ำใจและเห็นแก่ความรู้สึกของผู้อื่นให้มากขึ้นนะคะ ข้อ B ลองใส่ธาตุอาหารสำหรับพืชลงในแจกัน ระดับความโหดร้าย 10% คนที่ใส่สารอาหารแก่ดอกกุหลาบ เป็นคนที่แทบจะไม่มีความโหดร้ายเลย มีแต่ความใส่ใจ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะไม่ทอดทิ้งผู้อื่น จะคอยอยู่เป็นที่ปรึกษา คอยให้กำลังใจเสมอ มีทั้งความอ่อนโยนและทุ่มเท เป็นคนประเภทที่มอบความสงบสุขให้แก่ผู้คน ข้อ C เอากลีบกุหลาบไปโปรยในอ่างอาบน้ำ ระดับความโหดร้าย 50% คนที่เอากลีบกุหลาบไปโปรยลงในอ่างอาบน้ำ เป็นคนที่จะไม่เพิกเฉยต่อคนที่น่าสงสาร และจะพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังจนถึงที่สุด แต่หากใครที่คุณไม่ได้รู้สึกสงสาร หรือไม่จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือ คุณก็จะสามารถเพิกเฉยไปได้อย่างง่ายดาย เรียกได้ว่ามีระดับความโหดร้ายถึงครึ่งต่อครึ่ง ข้อ D ปล่อยทิ้งไว้แบบนั้น ระดับความโหดร้าย 90% คนที่ปล่อยดอกกุหลาบให้ตายไว้แบบนั้น เป็นคนที่ถึงแม้ผู้อื่นจะเดือดร้อนก็ไม่สนใจ เพราะคิดว่าไม่เกี่ยวกับตัวเอง คนอื่นก็คือคนอื่น ตัวเองก็คือตัวเอง โหดสุดเลยนะคะข้อนี้ หรือถึงแม้ปัญหามันจะเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที แต่ถ้าหากตัดสินใจไปแล้วก็จะไม่เปลี่ยนแปลง หากคุณยังไม่มีความยืดหยุ่นหรืออ่อนโยนลงสักหน่อยแล้วก็ ระวังกรรมจะตามสนองนะคะ